ในอดีตที่ผ่านมา ผู้ที่ต้องการขอฝนจากเทพธิดาพัดเหล็ก มักจะนำของกำนัลมาถวายอยู่เสมอ หัวหน้าองครักษ์กระทิง ในฐานะราชองครักษ์ติดดาบ ได้รับหน้าที่ดูแลจัดเก็บบรรณาการที่นำมาถวายโดยเฉพาะ บรรณาการดีหรือไม่นั้น ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของเหล่าปีศาจในภูเขาตลอดทั้งปี เขาจึงคิดอยู่เสมอว่าจะทำอย่างไรให้มีสิ่งที่ตนชื่นชอบอยู่ในบรรยากาศเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น วันหนึ่ง เขายืนพิงประตูพลางทอดถอนใจ และพบว่าควันที่พ่นออกมาจากจมูกของตนนั้น คล้ายกับไก่ที่ตนชอบกินเป็นอย่างยิ่ง จึงคิดแผนการขึ้นในทันที เขาบอกแก่ผู้ที่นำของมาถวายว่าทุกวันเมื่อถึงยามโย ควันจากเปลวอัคคีมีรูปร่างเหมือนสิ่งใด บรรณาการที่ถวายต้องเป็นสิ่งนั้น ทุกคนต่างเชื่ออย่างแท้จริงว่านี่คือลางบอกเหตุจากเทพธิดาพัดเหล็ก จึงนำของมาถวายตามรูปร่างของควันอย่างซื่อสัตย์ทุกครั้งไป โดยไม่คำนึงถึงความลำบากยากเข็ญ หัวหน้าองครักษ์กระทิงได้รับสิ่งต่างๆ ตามที่ตนต้องการ และมีความสุขในชีวิตเป็นอย่างยิ่ง ทว่านานวันไป ชาวบ้านต่างเริ่มขุ่นเคืองใจ ผู้คนพากันแสดงความไม่พอใจต่อฝนของเซียนพัดเหล็ก